คนที่หนึ่งก็เดี๋ยวขึ้นตกขึ้นก๊กเลยนะ
อ่า
ขึ้นก๊กก็เลี้ยงเลยนะ
อ่า
นางเสริมเจนจบ
อ่า
ประยุทธ์เจนจบ เอาเจนจบหมดเลยนะ
อาเจนจบหมดก็ได้แม่
เออเจน ที่แรกเกิดของพ่อหวนนะ
อ่าประหวนยะยะยะเชยเนาะ
เออ
ยะเชย
ลูกของแม่เชยพ่อหวน
อ่ามีใครบ้าง
นางเสริมเจนจบ
หนึ่ง
นายชัวเจนจบ
สองสองสาม
นางชินเจนจบ
สี่
นางชอบเจนจบ
ห้า
นางชวนเจนจบ
หก
นางช่วยเจนจบ
เจ็ด
นายประสงค์เจนจบ
แปด
เนี่ยหมดแล้ว
มีเจ็ดคนนะแม่
เจ็ดคน
โอ
นี่นะเดี๋ยวนี้เขามีผัวกันไป
้ อ้าว
แม่เสริมพ่อเย็นอ้นเก
อ่าบอกมาให้ครบ
ต ฮะ
อ่าบอกมาอีกคนที่คู่ที่สองคือใคร
ประยุทธ์นางพุทธเจนจบ
เออแกจำแม่นนะแม่
เออ นางทินบุญเลี้ยงพัฒน
อ่า
ี บุญชอบโกชัยมีสวน
เออ
นางชวนชูโอชา อานางชวนนะสมชายชูโอชา นางช่วยดอกรังอ้นอิน นายส่งนางแต๋วเจนจบเนี่ยเจ็ดคนอ่ะ แม่ยังจำได้หมดอ่ะ
นี่ก็คือเป็นลูก
โคตรของแม่เสริมเอง
ๆอ่าคนแตะก่อนเขาเรียกเต้าหวน ยายเชยแต่เกิดมาเรียกพ่อแก่แม่ทำไมต้องให้เรียกพ่อแก่แม่แก่แม่เหรอ
เออ ก็เขาเป็นพ่อของแม่เขาแก่แล้ว
ฮะ อ๋อ เออ
ก็ต้องเรียกแก่หวนยายเชย
<laughs>
เนี่ย
จริงๆเขาเรียกต้องเรียกตาแม่
เรียกตาหวน
ตาก็ยาย
เออ
ไอ้นี่คนลานกระบือสอนลูกหลานบอกโน้นไปหาพ่อแก่หวน
เออ
<laughs> ยายยายเชย
เออ
แม่แก่ก็เรียกแม่แก่กันไม่นะคนลานกระบือนะแม่เนาะก็เรียกแม่แก่กันแต่ก็ไม่เป็นไรละก็เข้าใจกัน
เออ เอาเอาผ้าห่มไปจากไว้ ไปมึงมาเก็บผายตกมา
<laughs> พ่อผมก็เรียกอะไรแม่
ผายตก
เรียกไฟตบ <laughs> เรียกไฟตบเนี่ยคนละมือ
ตาย
เออ
แม่เชยอะ
เออ
เขาไปนามายังไม่ได้เก็บผ้าห่มอะ
เออเออ
เธอมึงไม่ไปเอาผายตกมาแล้ว เด็กมันก็ตามเอง
นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นภาษาลานกระบือ
ว่าผายตก ภาษาอะไรก็มือจริง
ลูกหมาเนี่ยเคยไปอยู่โรงเรียนวังโชโอนะแม่ คราวนี้ก็ลูกหมามันก็มีลูกแม่แม่มันมีลูกนะแม่เนาะ
อืม
ก็ไปบอกเฮ้ยเสียงลูกโจลูกโจดังครูที่เขามาจากนครสวรรค์นะเขาก็งงอะไรลูกโจลูกโจ
อืม
ก็บอกเขาว่าลูกหมานั่นแหละเอ้าเขาฟังตั้งนานว่าเอ๊ะลูกโจมันมันเป็นแบบไหน มันภาษาลานกระบือเรียกลูกโจนะแม่เนาะ <laughs> เรียกลูกโจงงอะ
โอ้โจก็มาออกลูกไม่โจแล้ว
ครูนครสวรรค์จำไม่ได้ เป็นที่โจแต่ไม่ต้องเรียกโจแบบ
ก็ไม่รู้เองคนโตมันเรียกว่านะ
เขาต้องเรียกลูกหมาที่
เออ
เออเออ
เออเนี่ยมันเรียกไม่เหมือนกัน
เนี่ยแหละ ใช่
มันถึงไม่รู้
<laughs> ฮะ
คนลานกระบือเนี่ย พระไหนมาเทศบอกโยม
ว่าไงแม่
คนลานกระบือนี่
เออ
จะเอาเด็กดีไม่ได้
เออ
อาตมาได้ยินแล้ว
เออว่า
ลูกเรียก
เออ
แม่
แม่เออ
แม่
เออ
ทำไมแล้วอีหากวาด
เออเนี่ยเรียกกับภาษาเขาเป็นภาษาแบบคุ้นเคยนะแม่เนาะมันต้องไม่ใช่หยาบแล้วแม่เนาะเออ
เออ เออคุณเคย นะจะจะหลงมาขึ้นตาลตรงหลังบ้านเนี่ย
เออว่าไงแม่ว่าไง
ไอไอไอเล่งไอเล่งบางเย็นเขาก็บอกกลับไปบ้านก็ไปหวัดดีพ่อจะนะ
อ่าสวัสดี
หวัดดีแม่ ไอ้นั่นไม่จดไม่จำพ่ออยู่ไม่ยอดตานะ
เออ
มาเรียกพ่อ
อ่า
พ่อ
เออ
ครูเขาให้มาสวัสดี
เออ
มึงสวัสดีหูคุยเลยเหรอ เนี่ย เด็กมันดูดีได้ไง
<laughs> เขาไม่พูดงั้นแหละเขาก็แต่ก็
ก็ ก็เขาก็โมโหรำคาญกำลังปาดตาอยู่ยกเรียกพ่อ
อ๋อเอออ๋อภาษาลานกระบือเนาะ
หวัดดีพ่อหวัดดีพ่อเขาไม่รู้ว่าครูสอนมา
เออเออ
มึงมาหวัดดีเขาคุยเลยแล้วเนี่ย
อ่า
ก็อยู่ยอดตาลเขาก็ได้ยินไง
เนี่ยเสียงยายเสริมเล่าให้ฟัง
เออ พระเขาต้องว่าดีไม่ได้โย
<laughs> เออ
ม ในเมืองลูกเรียกพ่อนี่เขาจะครับเลย
อ่า
ครับแม่ก็ลูกเรียกแม่จ๋า นี่โห้ยเนี่ย
เอออ่าโอเค
เด็ก